แผนมีการเตรียมการล็อกเป้าประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็มีการวางแผนนะครับมีการเตรียมการส่วนเป้าเนี่ยแนวทางการสืบสวนเราก็คือ ไม่ได้เป็นล็อกเป้าว่าจะต้องยิงคนนี้ถ้าเจอ กลุ่มบุคคลตามที่เขากำหนดไว้เขาก็จะลงมือ
หมายความว่าก็คือกลุ่มบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายลักษณะเป็นอริครั้งเก่า
ก็ทำนองนั้นใช่ครับทำนองนั้นแต่ก็อยากจะฝากไปถึง
ไม่
สถาบันของน้องผู้ได้รับบาดเจ็บว่าตอนนี้ตำรวจเราทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ได้หยุดเลยนะครับทำกันหามรุ่งหามค่ำเพราะฉะนั้นแล้วความคืบหน้าสัญญาณถึงดีแบบนี้เพราะฉะนั้นรออย่าเพิ่งด่วนสรุป รอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนครับ
แต่ลักษณะกลุ่มล็อกเป้าหรือเลือกเหยื่อเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการขัดแย้งระหว่างตัวบุคคลมันน่าจะเป็นองค์กรเป็นกลุ่มก้อนประมาณนั้นหรือเปล่าฮะ
ตอบแบบนั้นได้ครับใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของน้องผู้บาดเจ็บหรือ ครูเจี๊ยบซึ่งถูกลูกหลงนะครับ
เป็นเรื่องของอะไรฮะ
แนวทางเป็นแบบนั้นแนวทางแบบนั้น
เป็นเรื่องของการเป็นกลุ่มก้อนเป็นองค์กร
เป็นลักษณะความคิดอย่างนี้ด้วยนะทัศนคติ ของกลุ่มของ สถาบันผมพูดกว้างๆดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดประเด็นอื่น นะขอเน้นย้ำนะว่าวันนี้เราไม่ได้ตัดประเด็นอื่นแต่ว่าประเด็นที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ก็เป็นประเด็นที่เราตั้งไว้ในระดับต้นๆ
แผนประทุษกรรมมาคือลักษณะรุ่นพี่หรือศิษย์ปัจจุบันก็ได้แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนของานน้องใหม่อะไรอย่างนั้นไหมคะ
ก็แนวทาง เป็นแนวทางแบบเดิมผมใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ตำรวจมีถอดบทเรียนในอดีตมาว่าการสืบสวนเนี่ยถ้าเป็นข่าว มันก็จะมีอุปสรรคในการยากเพราะเขาจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยแม้ว่าแผนพฤติกรรมจะเป็นแบบเดิมแต่ว่า ก่อนหน้านี้เขารู้ว่าตำรวจสามารถสืบสวนจับกุมเขาได้ยังไงครั้งนี้เขาก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น
พัฒนาเพิ่มขึ้นนี่ลักษณะยังไง
พัฒนาในการความไม่ดีเพิ่มขึ้นว่า
การหลบหนีเส้นทางการเปลี่ยนการอำพราง
นั่นแหละครับ ตอบที่ผมอยากจะตอบแล้วก็เช่นการหลบหนี นะครับการ เส้นทางในการที่ยากต่อการเจ้าหน้าที่จับกุม แต่ว่าทุกอย่างผมบอกให้เลยว่าต่อให้เขาวางแผนดียังไงวันนี้ตำรวจทั้งสองหน่วยร่วมมือกันอย่างเต็มที่วันนี้กองบังคับการสืบสวนก็ลงไปทั้งกองบังคับการแล้วก็บกน.5 ส่ง สืบ5เพราะฉะนั้นเขามีการทิ้งร่องรอยไว้
สัญญาณที่ดีไปอยู่ที่ไหนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามีคนช่วยเหลือ
เอาเป็นว่ารอฟังข่าวดีดีกว่าครับ
คำว่ากลุ่มก้อนที่บอกนี่มีศิษย์เก่าด้วยไหมคะ
ยังมันเป็นรายละเอียดที่สำคัญขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดดีกว่าครับ
ที่สัญญาณดีเห็นกี่ท่านณตอนนี้
ก็ในเบื้องต้น เป็นกลุ่มแล้วกันนะครับเป็นกลุ่มที่มาร่วมมือกันทำความผิดแต่ว่าเราอาจจะต้องขอความร่วมมือกับสื่อมวลชน ในกรณีที่บางอย่างอย่างเช่นครั้งแรกที่เราส่งตำหนิรูปพรรณของคนร้ายในจุดที่เกิดเหตุ ต้องยอมรับว่ามีประชาชน แจ้งเบาะแสแต่ขออนุญาตไม่ ต้องขอขอบคุณมากๆนี่เป็นจุดที่ทำให้ตำรวจมีพยานหลักฐานสาวไปถึง วันนี้เดี๋ยวจะมี ในรูปแบบของการที่เขาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายแต่ว่าเราขอให้ตำรวจทำงานก่อน ให้เดินถึงที่สุดก่อนว่าพร้อมที่จะขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนเพื่อได้เยอะ
ออกนอกกรุงเทพไปยัง
ตอนนี้ออกนอกกรุงเทพไปแล้ว
ออกนอกกรุงเทพไปแล้ว
เอากว้างๆดีกว่า
อืม
เอากว้างๆดีกว่า
ทั้งสองคนเลยป่ะ
ทั้งสองคนเลย
ไปเองหรือลักษณะเปลี่ยนรถมีคนช่วยเหลือฮะ
มันต้องมีคนช่วยเหลืออยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า จะขอความร่วมมือสื่อมวลชนช่วย ประสานพี่น้องประชาชน ที่เห็นแล้วแจ้งเพราะว่าในต่างจังหวัดเราก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของกล้องวงจรปิดซึ่งมันน้อยกว่าในตัวเมืองของกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะช่วยในการสืบสวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้บริสุทธิ์อย่างเช่นครูเจี๊ยบหรือน้องผู้รับบาดเจ็บได้ก็คือขอความร่วมมือ กับพี่น้องประชาชน
โดยสารหรือว่าไปโดยรถโดยสารหรือว่ารถส่วนตัวแล้วก็ไปได้จากมุมไหนของกรุงเทพ
เดี๋ยวจะชี้แจง อีกครั้งครับเดี๋ยวขอให้นำเรียนกับท่านผบ.ตร.ก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่ามีสัญญาณที่ดี
แต่เมื่อวานมีข้อมูลว่าเปลี่ยนป้ายทะเบียนมอไซค์ที่น้องขับอะค่ะเป็นลักษณะสวมพิสูจน์ได้ยังคะว่าป้ายนี่เป็นของใคร เกี่ยวข้องอย่างไร
ขโมยมา
ขโมยแล้วถึงขั้นพ่นสีรถด้วยใช่ไหม
อืม
ทำนองนั้น นะครับทำนองนั้นแนวทางเป็นแบบนั้นแต่ว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเราสืบว่าที่เขาวางคำว่าวางแผนมาเนี่ยหมายความว่าก่อนที่เขาลงมือเนี่ยเขาไปลักแผ่นป้ายทะเบียน นั่นคือป้ายทะเบียนจริงของบุคคลอื่นแล้วก็ไปลักมาแล้วก็เจ้าของก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ไว้
อืมท้องที่ไหนคะท่าน
ก็ แจ้งความไว้ที่สน.ดินแดง ครับ
อืม